สวัสดีค่ะ บางครั้งความกดดันทำให้เราอยากหนีปัญหา แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไม่สู้และไม่เผชิญหน้า ความสับสนจะอยู่ในใจเราไม่สิ้นสุด เราพบครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ ครั้งหนึ่งครอบครัวนี้เคยอยู่กันอย่างอบอุ่น แต่มาวันหนึ่งแม่ประสบอุบัติเหตุ โดนฟันศีรษะจนสมองได้รับความกระทบกระเทือน แม่ไม่สามารถกลับมาดูแลลูกและครอบครัวได้ดังเดิม ภาระทั้งหมดจึงตกอยู่ที่พ่อ ความเครียดทำให้พ่อเคยคิดว่าจะทิ้งครอบครัวไปดีไหม แต่แล้วบางสิ่งทำให้เขาต้องเปลี่ยนใจ
ที่แรกก็ถอดใจนะว่าจะหนีไหม พอนึกได้อีกปุ๊บคิดถึงลูกไง พอเราไปปุ๊บลูกเราจะอยู่ไงแต่เราไปแต่เราลดทุกข์ใจเนี่ย ลูกเราห่วงพ่อมาก
ต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำดีกับแม่ไหมค่ะ เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำดีกับแม่กับพ่อไปเถอะค่ะ เพราะว่าอย่างพี่ชายก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่กับแม่ค่ะ ก็ถือเป็นสิ่งดีค่ะ ที่ได้ทำความดีให้แม่อย่างมากค่ะ และก็ทำให้แม่ภูมิใจด้วยค่ะ
ตั้งแต่เล็กแดงน้อยประสบชะตากรรมมากมาย ทั้งยากจนและปัญหาสุขภาพของพ่อแม่ แต่เธอสู้จนเป็นที่ชื่นชมของคนรู้จัก
แม่แกก็สติสตังไม่ค่อยดีนะบางทีแม่น่ะก็ต้องเรียกเขาว่าแม่คือเขาลืมไง
พอกันรถสดได้ดามขาไว้ก็มีแต่มันนี่ตั้งแต่9 ขวบทำงานรับจ้างสารพัดเก็บพริกหรือเสียหญ้ามันเสียหญ้า ทุกอย่าง
เคยถามเขาอยู่ว่าอายหมู่บ่ที่แม่เป็นจั่งซี้ บ่อายหมู่แล้วก็ว่ายังอายก็สิได้มันยังเกิดขึ้น เขาเป็นคนกตัญญูกับพ่อกับแม่ฮักพ่อฮักแม่นะ
ตอนแดงน้อยเรียนอยู่ชั้นประถม แม่ถูกกลุ่มวัยรุ่นฟันศีรษะ เพราะนึกว่าเป็นคู่อริ ส่งผลให้เส้นประสาทขาด มีอาการชักบ่อยๆ ส่วนพ่อเคยประสบอุบัติเหตุถูกรถชน จนต้องผ่าตัดดามเหล็กที่ขาซ้าย จึงทำงานไม่สะดวกนัก ความเจ็บป่วยของพ่อแม่ทำให้แดงน้อยต้องรับผิดชอบครอบครัวตั้งแต่เล็ก โชคดีที่เธอได้รับกำลังใจจากคนรอบข้าง แวะเวียนมาดูแม่ระหว่างที่เธอต้องไปเรียนหนังสือหรือไปทำงาน
ก็จะบอกเพื่อนบ้านว่าให้มาดูแลบ่อยๆค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนไหนที่แม่จะเกิดการชักขึ้นมาค่ะเวลาหนูกลับจากโรงเรียนเสร็จจากงานที่บ้านหนูไม่มีอะไรทำแล้วหนูก็จะไปรดผักให้ป้าหรือที่คนที่มาช่วยดูแลนะคะ เลี้ยงหลานให้ก็ได้ค่ะ
เพื่อนบ้านยังเอาจักรคันนี้มาไว้ให้แม่เย็บเล่นจะได้ไม่เดินหายไปไหน
ตอนนั้นนะหน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยพี่ก็ไปเกี่ยวข้าวกับเขาแป๊บหนึ่งอ่ะเขาล้มตูมลงชักกัดลิ้นตัวเองเลือดพวกชาวบ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงแบบตกใจอ่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นอ่ะคือเราก็ช่วยกันบีบนวดแค่นั้นแหละ
แดงน้อยมีพี่ชายหนึ่งคนแต่ต้องออกจากโรงเรียนขณะเรียนอยู่ชั้นป.6 เพราะพ่อแม่ไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายด้วยความอยากเรียนพี่ชายจึงเลือกที่จะบวช
พี่ชายก็เริ่มไปเรียนทางธรรมตั้งแต่จบป.6 ค่ะแล้วไปบวชเรียนต่อตั้งแต่ม.1 ถึงม.5 อีกอย่างหนึ่งก็สงสารแม่ด้วยค่ะและพ่อด้วยค่ะที่หาเงินมาให้เราทั้งส่งพี่เรียนด้วยแล้วก็หนูอีกด้วยค่ะก็พอช่วยตัวเองได้ก็ช่วยไปค่ะ
ทำงานเขาก็เห็นพ่อทำไม่ได้เขาก็พลิกตัวเองทำให้ตัวเองของเขานะครับขาก็เวลามันอากาศเย็นมันก็ปวด เดินเดินก็ไม่ไหว พอ มันปวดแล้วก็เอามือมาลูบลูบแล้วก็ตบตบพอมันหายแล้วก็ไปเดินไป น่าจะเอาออกได้แล้วนะเขาอะ ออกได้ยังไง ค่าผ่าตัดก็แพงผมว่าไม่มีเงินอยู่แล้ว
ในความเป็นเด็กแดงน้อยไม่มีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิตนอกจากการสู้สำหรับพ่อเคยคิดหนีปัญหา
เปิดประตูได้เดิน ผมตาม ลูกเขาตัวเล็กไงเขา เดินตามพ่อแหละ ถ้าก็เป็นแล้วต้องติดตามเขาตลอด นี่จะเดินไปเรื่อยๆพอเดินไปปุ๊บเสื้อผ้าเขาไม่ใส่นะเขาจะทิ้งนะเขาจะปลดทิ้งลูกกับผัวนี่แหละเป็นคนเก็บให้
แต่ในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่มีความรับผิดชอบทำให้เปลี่ยนใจ
บางวันผมก็ท้อเหมือนกันนะ เพราะวันออกไปทุ่งนาปุ๊บ มองเสือกแล้ว กูจะผูกคอตายไหม ผมลองสู่ 2-3 ครั้งนะแต่ผมไม่ทำผมมานึกดูอีก ถ้าทำแล้วลูกเราจะอยู่ไงแม่เขาก็อย่างนั้นเราทำอย่างนี้แล้ว ลูกเขาจะพึ่งใคร
ตอนเด็กพ่อแม่ให้เงินเท่าไหร่ก็ใช้หมดค่ะอยากกินอะไรก็ขอแม่แม่ก็ให้นะคะโตขึ้นมาก็คิดได้ว่าพ่อแม่ก็ต้องได้รักษาตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าป่วยได้เก็บเงินไว้ใช้หนี้ก็คิดอยากจะมีเงินส่งตัวเองเรียนด้วยค่ะ
รับจ้างมาตั้งแต่ป.4 จนขณะนี้เรียนอยู่ชั้นม.3 แล้ว
พ่อก็ทำงานคนเดียวก็บางวันก็ไม่ได้ทำก็ไม่มีรายได้ค่ะหนูต้องออกหารับจ้างเพื่อได้เงินไปโรงเรียนและใช้จ่ายในการเรียนด้วยค่ะ
ต้นมันสำปะหลังที่ไร่นี้มีมิ้มมาทำรังจำนวนมากจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
วันนี้เจอตัวมิ้ม แต่เมื่อเราไม่ไปทำอะไรมันมันก็ไม่ทำอะไรเราค่ะแล้วก็มันถ้าพูดว่าตอดมันก็จะมาตอดเราเลยค่ะมิ้มมันจะไม่แรงเท่าผึ้งค่ะ ผึ้งแล้วเห็นก็วิ่งหนีเลยค่ะมันจะมาต่อยเลยค่ะไปใกล้ไม่ได้เลยค่ะ
แรกๆเขาขออยากมาทำเพื่อจะหารายได้เลี้ยงแม่เขา คือพอทีนี้เขาแบบมาทำแล้วเขาขยันอย่างเงี้ยพวกที่จ้างเด็ดพริกตัดมันอย่างเงี้ยเขาก็ไปตามถึงบ้านเลย
ก็อยากรู้จักว่าทำยังไงก็เลยไปลองทำก็คิดว่ามันสนุกดีค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็เล่าเรื่องอะไรอะไรให้ฟังคุยกันก็หนูคิดว่าสนุกดีค่ะคุยกันไปด้วยทำงานไปด้วยมันก็เพลินไปค่ะมันก็ลืมถึงเหนื่อยเลยค่ะ ก็พ่อแม่ก็จะบอกบ่อยๆค่ะว่าครอบครัวเรายากจนไม่มีใครหาเงินช่วยก็มีแต่หนูและก็พ่อเป็นหลักค่ะต้องให้หนูช่วยทำงานหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวด้วยค่ะ
บุคลิกความรับผิดชอบและความคล่องแคล่วของแดงน้อยเป็นที่ถูกใจของเจ้าของไร่ค่ะจึงบอกต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นแดงน้อยจึงไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีงานทำเพราะทุกคนรอจ้างแดงน้อยอยู่ค่ะ
คุณคิดว่าความดีเหล่านี้ถูกสร้างมาจากไหน สังคมดีเริ่มที่ครอบครัว สานรักจาก AIS
ไอ้สันพาไปโรงพยาบาลแน่ ไปเดี๋ยวนี้เลยเด้อ
แม่ได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ500 บาทแต่ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในการรักษาตัว วันนี้หมอนัดตรวจอาการของแม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลไกลเกือบ30 กิโลเมตร ไม่มีรถรับจ้างทำให้ต้องเหมารถในการเดินทาง
พ่อก็ต้องไปทำงานค่ะเพราะว่าพ่อขาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่มีเงินค่ะ หนูก็ต้องหยุดเรียนพาแม่มาค่ะ
เหมารถครั้งละ500 บาทออกจากบ้านตั้งแต่เช้าต้องรอคิวตรวจเกือบค่อนวันแดงน้อยต้องประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการเตรียมอาหารและน้ำมาด้วย
หมอนัดมา3 เดือน1 ครั้ง และก็มาตรวจอาการและรับยาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ อาการเป็นไงบ้างครับ หงุดหงิดเครียดไหม มีอาการชักไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะอยู่ ตัวผู้ป่วยก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมชักกับโรคจิตเภทนะครับ เริ่มรักษาตั้งแต่ปี 2541 ก็หลังจากนั้นก็มารับยาประจำสม่ำเสมอ โรคจิตเภทเนี่ยเป็นโรคที่ค่อนข้างที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องจิตใจ โรคลมชักเนี่ยถ้าเกิดชักนานก็อาจจะ ไม่หายใจแล้วก็เสียชีวิตได้ ดังนั้นญาติหรือว่าลูกก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากตัวของโรคจิตเภทเนี่ยระดับความรู้สึกตัวมันจะเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆตามสภาพการรักษานะเพราะนั้นก็คือความเครียดจะตกไปอยู่ที่ผู้ดูแลนี่ก็มีมากเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นด้วยวัยด้วยหน้าที่ที่จะต้องเล่าเรียนอยู่คงจะใช้ความพยายามความอดทนเป็นอย่างสูงในการที่จะต้องดูแลแม่ด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ
สวนพริกแห่งนี้ว่าจ้างแดงน้อยเป็นประจำเก็บพริกเมื่อไรแดงน้อยไม่เคยพลาด
อย่างเช่นเก็บพริกก็4 วันเก็บ1 ครั้งค่ะก็ไล่ไปค่ะแล้วก็บางเขาก็จะมาบอกด้วยค่ะเก็บ2 มือค่ะแล้วก็เอาคุวางไว้แล้วก็โยนไปเลยค่ะเพื่อไม่ได้เลื่อนคุหลายที ถอนมันก็มีบาดแล้วก็เกี่ยวหญ้าด้วยค่ะหญ้าบาดมือ แล้วก็มาเก็บก็แสบค่ะ
การทำงานได้ทั้งความสนุกและสอนการมองชีวิตเพราะต้องอดทนกับแดดที่ร้อนจัดแต่แดงน้อยเรียนรู้ที่จะมองว่าอากาศร้อนคือโชคดี
เพราะว่าแดดร้อนเรายังสามารถทำได้เหนื่อยแล้วก็เข้าไปพักนิดนึงก็ออกมาได้ค่ะแต่พอฝนตกนี้ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะต้องรอให้ฝนเซาแล้วก็มาทำใหม่ค่ะเราอยู่ที่บ้านเราก็รู้สึกเบื่อค่ะก็ไปหางานที่อื่นทำบ้างค่ะเพื่อจะมีเงินมาใช้ค่ะมาใช้จ่ายในครอบครัว
ตั้งแต่พี่เริ่มเฮ็ดสวนบักพริกมาคันมีงานหยังเจ๊สิมาตลอดนะเจ๊บักพริกนี่บ่ได้ยากบ่ได้เว้ายากจังซี่นะคะได้หลายดีบ่ดีได้หลายก็ผู้ใหญ่เจ๊บักพริกนะ
การรู้จักรับผิดชอบหลายอย่างในครอบครัวมาตั้งแต่เด็กทำให้แดงน้อยมีความคิดโตเกินวัย
ถ้าพ่อแม่เขาจะทำอะไรสามารถเขาคำปรึกษากับเขาได้ แดงเขาสามารถให้คำปรึกษาทำอะไรช่วยพ่อแม่ได้ค่ะ จึงเปรียบเทียบกับชีวิตของหนูกับชีวิตของแดงแตกต่างกันมากแตกต่างกันมากเลยค่ะ
แม้จำเป็นต้องขาดเรียนเพื่อพาแม่ไปรักษาตัวอยู่บ่อยๆแต่แดงน้อยยังคงรักษาระดับผลการเรียนของตัวเองได้ดีเพื่อไม่ให้ครูเป็นกังวลเทอมนี้เธอได้เกรดเฉลี่ย 3.92
เขาจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนอย่างมากก่อนเข้าเรียนเขาก็จะมาติดตามงานกับครูว่ามีงานอะไรบ้างแล้วก็ขอส่งงาน ช้าได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาจะมาขอโอกาสในการเพื่อจะได้คะแนน เยอะๆเหมือนกับเพื่อนคนอื่น
ทางไหนที่จะลดค่าใช้จ่ายได้แดงน้อยจะทำวันนี้ออกมางมหอยไปทำกับข้าว
ก็หอยจูบค่ะเอาไปออมค่ะ ก็ขายก็ถ้วยกาไก่ถ้วยละ40 บาทค่ะฝากขายที่ร้านตลาดค่ะ
การที่พ่อเป็นอยู่ทุกวันนี้คือการศึกษามันต่ำเห็นอยู่แล้วตัวอย่างอยากทำนาไหม ไม่อยาก อยากไม่อยากขอให้เรียนสูงๆไว้ลูกเข้าใจเรียนถ้าอยากทำนาเมื่อเรามีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเราทำเมื่อไหร่ก็ได้นะภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจมาก พอผมเดินเข้าไปที่ไหนเขาก็บอกว่า ให้ได้อย่างลูกเขานี่
เวลาเราไปรับจ้างอะไรเราก็จะรู้จักวิธีทำอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะเมื่อเราตกยากไม่มีงานทำยังไงก็ กลับมาทำอย่างนี้ขายก็ได้ค่ะคนที่ไม่ไปทำก็ไม่รู้อะไรเลย
ความรักที่แดงน้อยมีต่อแม่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะคิดอายกับอาการป่วยที่แม่เป็นไม่ว่าแม่จะมีอาการดีขึ้นหรือไม่แต่เธอหวังว่าจะดูแลท่านให้ดีที่สุดพร้อมกับเป็นพลังใจให้พ่อต่อสู้กับความยากจนเพื่อนำครอบครัวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น
ดวงใจวัยเยาว์เธอคือดวงดาวที่งามสดใส อาจจะหวั่นไหว ขอดวงใจอย่ากลัว ถ้ากลัวอย่าท้อ ถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้า
แม่ก็บอกค่ะว่าไม่ให้เศร้าค่ะหนูกับพ่อก็จะดิ้นรนหาเลยค่ะตั้งแต่หนูยังเล็กพ่อก็ต้องได้ทำงานทั้งส่งพี่แล้วก็หนูแล้วก็รักษาแม่พ่อยังผ่านมาได้เลยค่ะหนูก็ไม่หวังอะไรมากค่ะหนูขอแค่เรียนจบและมีงานทำดีๆค่ะเพื่อมีเงินมารักษาแม่แล้วก็ใช้หนี้ให้พ่อค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะคะดีใจและภูมิใจ
โครงการสานรักโดย AIS มอบทุนการศึกษาให้แดงน้อยจนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าพร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัวอีก 10,000 บาท
คุณผู้ชมคะเด็กๆคนเก่งหัวใจแกร่งมักจะไม่มีทางเลือกในชีวิตมากนักแต่ถ้าหากว่าเขาได้รับกำลังใจได้รับความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากพวกเรานะคะจะทำให้พวกเขาสามารถก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือแดงน้อยเพิ่มเติมทำได้นะคะบริจาคไปที่บัญชีพันนิพาอยู่สุขธนาคารกรุงไทยสาขาเลิงนกทาหมายเลขบัญชีนะคะ 325-0-32508-2 อีกครั้งนะคะบัญชีพันนิพาอยู่สุขธนาคารกรุงไทยสาขาเลิงนกทาหมายเลขบัญชี 325-0-32508-2